ที่นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาเขาจัดสุดยอดภูมิปัญญาไทยผ้าไหม และสินค้าโอท็อปเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่สินค้าสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าในท้องที่ครับ การจัดงานดังกล่าวมีขึ้นที่ศูนย์กลางการผลิตและการตลาดอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาในประเทศ กลุ่มอาเซียนภายใต้ชื่องานว่า สุดยอดภูมิปัญญาไทยผ้าไหมและสินค้าโอท็อปครั้งที่สี่นะครับ ซึ่งกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ที่เรียกรวมกันว่านครชัยบุรีเนี่ยนะครับ เขามีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อเป็นการจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ไหมและก็สินค้าโอท็อประดับคุณภาพขึ้นเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่สินค้าผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะครับ พร้อมมีการเชื่อมโยงไปยังหมู่บ้านท่องเที่ยวไหม และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรี อีกทั้งยังเป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้านการผลิต การตลาดแก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการไหม สามารถสร้างช่องทางทางการตลาดสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มมูลค่าการจำหน่ายสินค้านะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไหมได้มากยิ่งขึ้นสำหรับกิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วยการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไหมและก็สินค้าโอท็อปบูธจากประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับ เช่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม แล้วก็สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ของนางแบบกิติมศักดิ์ แล้วก็นางแบบจากยุวชนโอท็อปด้วยนะครับ รวมไปถึงการแสดงดนตรีโปงลาง แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของหมู่บ้านไหมในครั้งนี้ด้วยครับ